เทพศิรินทร์พบนนทบุรีวิทยาลัยครับ
และคู่แรกของรอบ 8 ทีมค่ะ ยักษ์ม่วงสั่งลุย นนทบุรีวิทยาลัย ส่วนคู่แข่งของเขาเป็นลูกแม่ลำเพยนะคะ โรงเรียนเทพศิริ
เอาบอลมาได้เป้ออกมาแล้วเล่นตัวตัวกับอองลีครับเป็นมูฟลูกนี้วางเรียบร้อยครับ โอ้โห ครับดูครับติวเตอร์ไปเองครับแม่เหมือนจะหลุดแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหไม่ธรรมดาทั้งคู่ครับแล้วต้องเป้ไล่ไปจะเล่นตัวตัวอองลีครับแล้วเล่นตัวตัวครับ
เอาอยู่ไหมอองลี
เรียบร้อยครับโอ้โห
อองลีบอกไม่ไหว
ครับอายุ
<laughs> เหมือนอองลีก็ยัง ไม่ไหว โอ้โห แต่ไล่ตามมาแล้วค่ะเป็น10-11 คะแนน
ครับ
ตามอยู่ 3 แต้มจะทันไหมเทพศิรินโดนบล็อกอีกค่ะ
โยกมา โอ้ ติดมือเลยครับก็ยิงอย่างนี้ครับ
น้องเป้ลุยเดียว
แม่บอกว่า โอ้โหเรียบร้อยมาตรงนี้
ตอนนี้เขาเรียกว่าบาสได้จับ
นนทบุรีวิทยาลัยแล้วชนะไป 14-10 ครับ
สนุกมากค่ะสำหรับคู่นี้นะคะ
สนุกครับ
วิทยาลัยต้องมาตัดสินกันที่คู่นี้นี่แหละค่ะ
และคู่ต่อไปครับบิ๊กแมตช์อีกแล้วฮะรอบ 8ทีมครับท่าข้ามพิทยาคมพบกับอัสสัมชัญธนบุรีครับ
เจ้าสัวน้อยอัสสัมชัญธนบุรี อัศวินเมืองพระรถท่าข้ามพิทยาคม
กลับมาที่พอยชูด2คะแนนครับ ยังได้อยู่ครับแล้ว reverse คะแนนแรกของอัสสัมธนครับ บอลอยู่ที่ ปอย
แล้วยัดกลับมาให้การหลุดลูกนี้ แล้ว and one ครับการครับโอ้โห ชูลูกโทษลูกนี้ ไม่ลงครับแล้วแต่ตามซ้ำได้ครับอีกทีครับโอ้โหสองครั้งครับ
ชมเกมกันต่อครับ โซ ออกมาให้กันชูด2คะแนนลงไปครับ
โอ้โห นี่ครับทางอัสสัมนนท์ rebound ได้ครับ บอลมาที่ปูนครับปูนเจอกับปอยครับดันลูกนี้ spin move แล้ววางขวาลงไปครับโอ้โห
แอนวันครับ
ส่วนแอดปุ๊กก็ชอบเบอร์12ครับน้องปูนครับ
แล้วฮิม rebound ได้ครับไปบอลหางท่าข้ามแล้วกันข้ามลูกนี้ให้ปอย
โอ้โห การครับการแสบจริงๆแล้วไม่ลงอาร์ตี้ rebound ได้ ชัยชนะเป็นของทางท่าข้ามพิทยาคมครับเอาชนะไปได้7-6ครับโอ้โห การครับจังหวะจ่ายกับหลังลูกนั้นไปให้ทางปอยครับ โอ้โห
จะเป็นทีมที่เรียกได้ว่าเป็นยอดยุทธแห่งลุ่มแม่น้ำน้อยพวกเขาคือผักไห่สุธาประโม เบญจมราชานุสรณ์
การเล่นเองครับน้องพุทธข้ามไปยัดให้ทางด้านของแคตเตอร์ชูดแม่ว่ามันกระชอกมาครับแคตเตอร์ขึ้นทีเรียบร้อยครับแล้วได้ลงด้วยครับได้ฟาวล์
ไม่ลงอ่ะ โอ้โหลุ้น สีสันที่กองเชียร์เนี่ย
ครับกองเชียร์นี่เพลินเลยครับ ดูลูกนี้ไม่ลง
โอ้ แย่ง
ก่อนหน้านี้ข้ามแล้วก็เล่นในอย่างเดียวครับ
น้องปาล์มเอาน้องปาล์มหลุดมือค่ะ แล้วท็อปคอกเหลืออีก4 วินาทีค่ะโอ้โหอ้าวปาเฉยเลยอ่ะ
ไปว่าน้องมันโอ้โหน้องยิงโชว์เลยฮะว่า ครับชุด
แต่เกมเร็วค่ะ
2 เท่าครับเพชรนนท์
ทาง แอนแคสเตอร์นะคะทางเบนจามิน น้องปาล์มข้าม โอ้โห
<laughs> 4แล้วครับครับจะได้ขึ้นไหมแล้วก็5 เท่าครับโอ้โห
เนี่ย
แต้มต่อแต้ม
แป๊บเดียวนำ4 แต้มอ่ะ
ครับ
กำลังจะกลายเป็น5 แต้ม
โอ้โห
นำไปแล้วค่ะ10-5ค่ะ
ไปแล้วครับพี่แว่นครับ
แคสเตอร์เดียวๆกับน้องออยค่ะได้ไหม ไม่เหลือค่ะ
เรียบร้อย
สบายสบาย
คะแนนครับ น้องปาล์มออกมาน้องออยชูดเอ้า
โอ้มาครับ
แม่จริงๆครับหรือว่าตำแหน่งเขาคือปีกครับ ทางด้านของผักไห่ไปครับ 17-12 ครับ
ก็ถือว่าสนุกนะคะ ก็โรงเรียนผักไห่ก็
กันระหว่างทีมฝันร้ายปักทองจากพระนครกรุงเทพสวนกุหลาบวิทยาลัย แย่งชิงตั๋วใบสุดท้ายกับทีมลูกรักแม่กุ้งจากนนทบุรี อนุราชประสิทธิ์
คู่สุด
บอลอยู่ที่ซีน เลี้ยงหนีอยู่แล้ว layup ลูกนี้ลงไปครับคะแนนแรกมาแล้ว ของทางอนุราชประสิทธิ์ครับ อันป้าข้ามลูกนี้แล้ววางบอลไม่ลงแล้วซ้ำอีกทียังไม่ลงครับแล้ว ตามซ้ำให้อีกทีได้คะแนนไปครับ อันป้าขอบอลอยู่แล้วยังไงครับข้ามลูกนี้โดนบล็อกไปครับแล้วจังตามซ้ำได้ครับ ขึ้นนำเป็น4-1ครับ อีกชูดระยะกลางลูกนี้ไม่ลงครับแล้วอันป้า rebound ได้แล้วซ้ำ ไม่ลงครับได้ชูดลูกโทษแทนครับ อันป้าชูดลูกโทษครับลงไปครับ เป็นนำ
ชนะไปได้6-3 ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นทีมสุดท้ายครับ ดูครับทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศครับก็คือสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ